สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหัดเขียนโปรแกรมง่ายๆกับเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก Arduino กันนะครับ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้การเขียนโปรแกรมบนไมโครคอนโทรลเลอร์ ไมโครคอนโทรลเลอร์สามารถอ่านข้อมูลจากเซ็นเซอร์แสง และแจ้งผ่านอินเทอร์เน็ตไปยังสมาร์ทโฟนได้โดยอัตโนมัติ
นี่คือไมโครคอนโทรลเลอร์ ESP32 Cam มีช่องเสียบ SD card อยู่ด้านบน มีกล้องอยู่ตรงกลาง ไมโครคอนโทรลเลอร์ใช้ไฟเลี้ยง 5 โวลต์ ต้องต่อขั้วบวกและขั้วลบอย่างถูกต้องจึงจะทำงานได้ เมื่อหงายขึ้นจะเห็นขาทั้ง 16 ขา แบ่งเป็นด้านละ 8 ขา มีคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กและหน่วยความจำอยู่ตรงกลาง มี Wi-Fi อยู่ด้านล่าง มีขาที่จะใช้งานดังนี้ 1. ขาไฟฟ้าขั้วบวก 5 โวลต์ 2. ขาไฟฟ้าขั้วลบหรือ GND 3. ขา IO2 เป็นขา Input Output หรือขารับสัญญาณเข้าและส่งสัญญาณออก 4. ขาไฟฟ้าขั้วลบหรือ GND 5. ขาส่งข้อมูลออกจากไมโครคอนโทรลเลอร์หรือ UOT 6. ขารับข้อมูลเข้าไมโครคอนโทรลเลอร์หรือ UOR 7. ขาสำหรับเปลี่ยนโหมดการทำงานของไมโครคอนโทรลเลอร์ นี่คือตัวต่อ USB ใช้ต่อเชื่อมกับคอมพิวเตอร์ เราจะเขียนโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ แล้วส่งโปรแกรมนั้นไปติดตั้งในไมโครคอนโทรลเลอร์ผ่านตัวต่อ USB นี้ นี่คือเซ็นเซอร์รับแสง หรือเรียกว่า LDR LDR มีหน้าที่รับข้อมูลแสงส่งให้กับไมโครคอนโทรลเลอร์ นี่คือสายไฟที่ใช้ต่อ USB กับคอนโทรลเลอร์และเซ็นเซอร์รับแสงจำนวน 7 เส้น 1. สายไฟฟ้าขั้วบวกและสายไฟฟ้าขั้วลบจำนวน 2 เส้น 2. สายรับส่งข้อมูลจาก USB ไปยังคอนโทรลเลอร์จำนวน 2 เส้น 3. สายเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์วัดแสงจำนวน 2 เส้น 4. สายสำหรับเปลี่ยนโหมดการทำงานของคอนโทรลเลอร์จำนวน 1 เส้น การต่ออุปกรณ์จะเริ่มจากสายไฟขั้วบวกจาก USB ไปยังไมโครคอนโทรลเลอร์ สายไฟขั้วลบจาก USB ไปยังไมโครคอนโทรลเลอร์ สายส่งข้อมูลจาก USB ไปยังไมโครคอนโทรลเลอร์ สายรับข้อมูลจาก USB ไปยังไมโครคอนโทรลเลอร์ สายเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์ โดยขาทั้งสองข้างเกาะอยู่บนไมโครคอนโทรลเลอร์ และสายสำหรับเปลี่ยนโหมดการทำงาน
ต่อสาย USB ให้นำสายไฟขั้วบวกต่อเข้าที่ 5 โวลต์ของ USB และนำสายไฟขั้วลบต่อเข้าที่ GND ของ USB ต่อสายส่งข้อมูลเส้นสีส้มเข้าที่ขั้ว TXD ของ USB และสายรับข้อมูลสีเหลืองเข้าที่ขั้ว RXD ของ USB สายของไมโครคอนโทรลเลอร์ ให้นำด้านที่มีกล้องหันหน้าเข้าหาตนเอง จากนั้นนำสายไฟขั้วบวกและขั้วลบจาก USB มาต่อในขาฝั่งซ้ายของไมโครคอนโทรลเลอร์ โดยให้สายไฟขั้วบวกจาก USB ต่อเข้าที่ช่อง 5V ของไมโครคอนโทรลเลอร์ และสายไฟขั้วลบจาก USB สีน้ำตาล ต่อเข้าที่ช่อง GND ของไมโครคอนโทรลเลอร์ จากนั้นให้หันไมโครคอนโทรลเลอร์มาทางด้านขวา นำสายรับส่งข้อมูลจาก USB มาเชื่อมต่อ โดยให้สายส่งข้อมูลจาก USB สีส้ม ต่อเข้าที่ขา UOR ของไมโครคอนโทรลเลอร์ และสายส่งข้อมูลจาก USB สีเหลือง ต่อเข้าที่ขา UOT ของไมโครคอนโทรลเลอร์ การต่อเซ็นเซอร์รับแสงให้นำสายไฟ สีน้ำเงินมาต่อเข้าที่ช่อง IO2 ของไมโครคอนโทรลเลอร์ และสายเส้นสีเขียวต่อเข้าที่ GND ของไมโครคอนโทรลเลอร์ จากนั้นจึงนำเซ็นเซอร์วัดแสง มาเสียบเข้าสายไฟดังกล่าว โดยจะเสียบขาข้างใดข้างหนึ่งกับเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ นำสายไฟอีกเส้นสีขาวมาต่อเข้าที่ช่อง IO1 กับกราวด์ GND ของไมโครคอนโทรลเลอร์ เพื่อใช้ในการเปลี่ยนโหมดการทำงานของไมโครคอนโทรลเลอร์ เมื่อต่อเสร็จก็จะได้ผลลัพธ์ดังภาพ